ยังไงคะเพราะมันมีข่าวเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตว่าอาจจะเปลี่ยนมีการปรับเปลี่ยนรูป
ก็มีการพูดคุยกันในพรรคจริงๆนะครับแต่ว่าผมคงไม่อธิบายอะไรที่มันลึกเกินไปเพราะว่าต้องให้เกียรติกับการทำงานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้รับการถามไถ่จากพรรคร่วมหลายพรรคซึ่งก็เข้ามาคุยกันว่าเมื่อไหร่เราจะได้นัดคุยกันสักทีในเรื่องของการทำแนวนโยบายแห่งรัฐนะครับเพราะครั้งที่แล้วก็มีส่วนร่วมกันครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะว่าทุกคนก็ต้องมานั่งบนโต๊ะแล้วก็เอานโยบายของตนเองมากางนะครับแล้วก็มาคุยกันว่าเราจะสามารถเดินหน้าได้เพียงไหนในกรอบงบประมาณที่มีอยู่ใน สภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับก็ต้องมาหารือกันอีกครั้ง
และเบื้องต้นที่มีข่าวว่าจะให้กลุ่มเปราะบางก่อนนั้นยังไงฮะ
มันมีหลายแนวความคิดนะครับผมคงยังไม่ตอบในประเด็นรายละเอียดอย่างที่ได้เรียนไปคงไม่ตอบนะครับแต่ในกลไกเนี่ยนะครับเรายังเชื่อมั่นว่าตัวโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมันสามารถเดินหน้าได้นะครับโดยรูปแบบอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับในบางส่วนเพื่อให้มันแน่นอนให้เกิดความมั่นใจที่สุดถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำมา
ความเป็นไปได้
จนถึงปัจจุบันนะครับประเด็นแรกเลยผมต้องเรียนว่าด้วย สิ่งที่คณะรัฐมนตรีถึงแม้จะเป็นชุด ก่อนหน้านะครับเป็นชุดที่รักษาการอยู่เนี่ยได้มีมติไปแล้วนะครับในขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นการเดินหน้าโครงการทั้งเรื่องของการลงทะเบียนทั้งเรื่องของการเตรียมความพร้อมทุกอย่างมันก็เดินหน้าของมันอยู่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์ก็มีการประชุมของคณะทำงานแต่ว่าผมเองก็ ด้วยความเป็นรักษาการเราก็ให้เกียรติเราก็ยังไม่เข้านะครับแต่ก็ให้ส่วนงานราชการเขาเดินหน้าในตัวของการทำงานไปนะครับเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามเนี่ยเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เราก็เดินหน้านะครับสองก็คือเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่แล้วมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอย่างเป็นทางการครบถ้วนนะครับ หากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถูกใจกับประชาชนมากขึ้นและที่สำคัญก็ที่สุดก็คือประเด็นใดที่ยังทิ้งประเด็นที่อาจจะมีข้อห่วงใยทางกฎหมาย นะครับเราก็ต้องพยายามปรับแก้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้เพื่อให้โครงการเดินหน้าแล้วก็ การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
งบเพิ่มเติม67เนี่ยมันเหลือเวลาน้อยแล้วแล้วเราก็ขอมาแล้วเนี่ยค่ะจะใช้ก่อนเลยยังไงเพราะว่ามัน
ประเด็นนี้เนี่ยต้องเรียนว่ามัน มีประเด็นจริงๆนะครับในส่วนของงบ67ซึ่งวุฒิสภาได้ผ่านความเห็นชอบมาแล้วส่งมาที่คณะรัฐมนตรี นะครับเข้าใจว่าท่าน ปฏิบัติราชการนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเนี่ยได้ดำเนินการในส่วนของกฎหมายก็คือส่งไปตามขั้นตอนนะครับดำเนินการแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารเนี่ยท่านก็เร่งรัดอยู่แล้วนะครับในการที่จะดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ส่งชื่อไปตรวจในขณะนี้นะครับก็ได้ยินว่าดำเนินการแล้ว นะครับ แต่การจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงการแถลงนโยบายเนี่ยก็ควรจะต้อง เสร็จโดยเร็วนะครับเพื่อให้ทันกับกรอบในเรื่องของงบประมาณปี 2567 ซึ่งมันจะไปสิ้นสุดเอาวันที่ 30 กันยายนตรงนี้ก็ได้ มีโอกาสได้เรียนแจ้งกับท่านนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยนะครับซึ่งก็ เชื่อว่าจะดำเนินการได้ทันครับ
ก็คิดว่ายังไงก็ใช้เราก็ใช้ตามที่เราขอไว้ใช่ไหมคะเพราะงบเพิ่มเติมเพราะว่ามันไม่งั้นต้องคืน
มันเป็นกรอบของกฎหมายที่อนุมัติมาครับ ครับถ้าใช้ไม่ทันก็พับไปมันก็เป็นไปตามกฎหมายครับตรงนี้ดำเนินการอย่างอื่นไม่ได้
ไทม์ไลน์ยังเป็นไทม์ไลน์เดิมไตรมาส 4ที่ประชาชนจะได้เงินไหมครับ
ในขณะนี้ครับอย่างที่บอกมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับก็จะมาพูดคุยกันอีกครั้งครับ
ตอนนี้สิ่งที่สังคมสงสัยที่สุดพอจะตอบได้ไหมคะมีโอกาสจะเปลี่ยนเป็นแจกเงินสดไหมคะ
มีโอกาสเปลี่ยนเป็นทุกอย่างครับผมใช้คำตอบนี้ได้ไหม <laughs> ผมอย่างที่ผมได้เรียน เราได้คุยคิดแล้วแล้วก็มีการพูดคุยบ้างแล้วแต่ว่าเมื่อมันยังไม่มี ข้อตกลงออกมาจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลผมคงพูดมากกว่านี้ไม่ได้
เราจะทราบได้เมื่อไหร่อะคะเพราะหลายคนก็รออยู่
ครับ เร็วๆนี้ครับการแถลงนโยบายผมเชื่อว่าเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้แหละครับ ครับ
ข้อจำกัดเรื่องงบ67นะคะมันส่งผลเรื่องเมื่อกี้ด้วยไหมคะที่มีการแปรยติเรื่องหนี้การใช้หนี้ของรัฐวิสาหกิจมาใช้ในงบกลางเรื่องโครงการดิจิทัลนะ
มันเป็นสิ่งซึ่งได้ดำเนินการตั้งแต่ เมื่อครั้งรัฐบาล ท่านเศรษฐาทวีสินยังมีอำนาจเต็ม ก็ได้มีการดำเนินการผ่านขั้นตอนของคณะรัฐมนตรีส่งเข้ามาที่กรรมาธิการงบประมาณซึ่งก็เป็นการพิจารณาของสมาชิกในกรรมาธิการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้มันเลยจากส่วนของรัฐนะครับมาสู่ส่วนของนิติบัญญัติซึ่งวันนี้เราก็ได้ดำเนินการอย่างครบถ้วนนะครับในเรื่องของการพิจารณา ถ้าพูดถึงการพิจารณางบประมาณปี 68เนี่ยนะครับ ที่ค้างทั้งหมดในเรื่องที่ถูกมีบางหน่วยงานที่ถูกชะลอไว้ให้กลับมาพิจารณาใหม่เองก็ตามก็ผ่านแล้วนะครับในส่วนของการพิจารณาในเรื่องของการแปรยติปรับเพิ่มเปลี่ยนแปลงดำเนินการเสร็จเรียบร้อยในวันนี้นะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้จะมีในเรื่องของการสงวนความเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับแล้วก็จะมีการพิจารณาในส่วนของรัฐวิสาหกิจที่ไม่ได้ขอจัดสรรงบประมาณในวันศุกร์สัปดาห์หน้าเราจะทบทวนเรื่องรายงานและลงมติรายมาตราเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการเดินหน้าของตัวพรบงบ68เนี่ยเป็นไปตามกรอบเวลาทุกประการนะครับเข้าใจว่า 4 5 6 เดือนกันยายนนี้จะเข้าสู่สภาพิจารณาวาระ 2 3 ครับ
สาเหตุที่ต้องโยกเงินใช้หนี้มาเติมในงบกลางเพื่อดำเนินโครงการดิจิทัลเพราะอะไร
ไม่ได้เพราะอะไรครับเป็นการ เสนอของส่วนงานมาเองนะครับในการปรับลดแล้วก็สามารถที่จะโอนถ่ายมายังภารกิจในเรื่องของการทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งซึ่งดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทุกประการนะครับ ก็แน่นอนส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้เม็ดเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการวอลเล็ตนะครับก็มีการ ขยับในส่วนของงบประมาณในส่วนที่ไม่กระทบ และเป็นไปตามข้อของกฎหมายนะครับเราก็ดำเนินการเช่นนี้นะครับก็ที่เคยถามกันว่าเอ๊ะเราตกลงเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ย ต้องใช้แสนเศษๆเนี่ยทำอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในกลไกที่สามารถดำเนินการได้ตามกฎหมาย ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ผมครับ
ให้ไปโหวต <laughs> ผ่านไหม
ขอบคุณค่ะ
ตกใจออกมาคนเต็มเลย
ที่นั่งเป็นประธานนั่งเป็นนั่ง